ไปใส่ละพาลูกไปทางไหนอีกล่ะแม่น่ะ โอ้มาพี่ พาลูกมาพี่แล้ว แยกยาวๆอยู่ ท่านเดี๋ยวไปส่องเบิ่งเป็ดอยู่ <coughs> ตัดหญ้าแล้วบ้านนี้ก็เอาไม้เพิ่นกินสำราญเด้ย สำราญออกมาต้นโสมดูสำราญ ห้วยพุ่นเพิ่นเพิ่น ยางย่นโสมพุ่น สำราญหน่อยหีดำ เค เอฟ ได้ เค เอฟ น้ำเขาแล้ว ช่วงนี้มีแต่ซีวาย รุ่นก็สิเอา เค เอฟ น่ะมาผสมช่วงนี้ แพนด้าเด้ย แพนด้าน้อย แพนด้าบ่น้อยแล้วแพนด้า พุ่นได้ยินเสียงแพนด้าเอ้ย แพนด้า แพนด้าเอ้ยแพนด้า แพนด้าจ๋า หูดำปากดำหูดำเพิ่น แพนด้าน้อยได้นี่ แพนด้าน้อย สำราญหน่อย <laughs> สำราญเอ้ย สำราญเอ้ยอืมอืมอืม อืม เออเออพุ่นพุ่น พุ่น เออเออเออ บ่ได้เข้าคอกบ่ลูกออกมาหาหมู่บ่ออกมาหาเพื่อนกินหญ้าน้ำเขาเปลี่ยนไป กินแตะนมหลังลึกลึกขึ้นลุกลึกลงลึกลงแล้วพุ่นหางปีเออเลือด นอกหันใหญ่แล้วนอกหัน พุ่น หนังงานสวบสวบเบิ่งขาเบิ่งแข้งแล้วแน่พุ่น มันได้พอคัก บ้าเจียน ว่าสิสีให้เบิ่งก็สิบ่สีดอกมันเสียงดังโพด ท่านคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้ะเนาะ กดกดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า